สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JinnyRetroGame นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาระลึกอดีตกันนิดนึงฮะพอดีวันนี้ผมคิดถึง Game Arcade ขึ้นมานะฮะซึ่ง Game Arcade เนี่ยผมไม่มีตู้เกมมารีวิวนะครับ วันนี้ก็เลยย่อส่วนนะครับมาเล่น Game Arcade ในตัว Raspberry Pi นะครับกับ จี พี ไอ Case นะครับผมลงเกมไว้ทั้งหมดครับของ Arcade นะครับในนี้เดี๋ยวเราเลือกเกมกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราลงเกมนี้นะครับ โอเคครับ เกมแรกผมคิดถึงเกม The About Special นะครับ เกมนี้ก็เป็นภาคสุดท้ายของตระกูลตำนานกาโร่นะ ผมชอบมากเลยตัว Special ปกติผมชอบใช้ Duck King นะ แต่วันนี้เดี๋ยวใช้ตัวพระเอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวหยอดเหรียญก่อน คือการหยอดเหรียญก็คือการกด select นะครับ โอเคครับ เราหยอดเหรียญปุ๊บเราก็กด start เข้าไปเลยนะฮะ มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย เราจะเลือกตัวละครกันก่อนนะครับ ปกติผมชอบ Duck King แต่วันนี้เดี๋ยวเลือก ตัวนี้ไว้ก่อนดีกว่า เทอร์รี่นะครับพระเอกของเรา โอเค สู้กับตัว ตัวนี้ละกัน นะบ๊อบบี้ บ๊อบของเรานี่แหละ คือจริงๆมันควรจะเล่นกับจอยโยกนะครับ แต่คือ ผมว่า ในนี้มันก็โอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่ง ภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ กับตัว Raspberry Pi นะ ผมว่าเล่นให้หายคิดถึงได้พอสมควรเลยฮะ เกมนี้นี่ผม เล่นล่าสุดนี่จะน่าจะอยู่ช่วงประมาณราวๆม.ปลายนะ น่าจะอยู่ตอนช่วงม.ปลายครับ น่าจะเป็นยุค สี่สิบ แล้วนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมไปต่อเลยแล้วกัน เกมอื่นต่อ อ่า เกมต่อไป ของ Neo Geo นะฮะ ที่เป็น Arcade Samurai Shodown นะครับ หรือ Samurai Spirit นะครับ อันนี้เป็น Samurai Shodown ภาค สี่ นะฮะ ภาคสุดท้าย สมัยนั้นก็ผมไปเล่นกับเพื่อนที่ Imperial World ลาดพร้าวนะครับ ก็ถือว่าสนุกเลยแหละ ตอนนั้นผมเล่นกับ Neo Geo ซี ดี นะครับ ไม่ได้เล่นกับ Neo Geo แบบเสียบตลับนะครับ ก็คิดถึงความหลังเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ต่อไปจะเป็นเกม Street Fighter ทู อันนี้นี่แต่ก่อนผมไปนั่งดูเขาเล่นนะฮะ ไม่มีเงินไปหยอดเหรียญสู้หรือว่าไปไปนั่งเล่น arcade นะฮะ ก็ที่แรกที่ผมเจอ Street ทู เลยจะเป็นที่ Safari World นะฮะ ผมไปกับครอบครัวนะฮะ แล้วก็มันจะอยู่หน้าทางเข้านะฮะ ไปโชว์สตันแมนที่เป็นโชว์คาวบอยอะครับ ก็แต่ก่อนเขามีตู้ไปตั้งอยู่นะครับ เป็น Street ทู นะ ผมก็ไปนั่งดูเขาเล่นไม่ได้ดูโชว์อะไรเลยนะฮะระลึกความหลังครับ ก็เลยหยิบมาเล่นดูนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น X-Men versus Street Fighter นะฮะ อันเนี้ยเด็ดมากเลย ตอนช่วงยุคหนึ่งที่ผมได้เล่นได้เจอและรู้จักเกมนี้นะฮะ ก็เจอที่ไหนก็มีแต่คนหยอดสู้นะครับ ผมไปเล่นเกมนี้เป็นเกมตู้เนี่ยไปหยอดที่เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ แล้วก็พวก เอ็ม บี เค มาบุญครอง มีห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ แต่ว่าที่หลักๆเลยก็จะมีที่เดอะมอลล์บางกะปินี่แหละฮะ ที่ผมเจอคนหยอดสู้เยอะมากนะครับ สมัยก่อนนี่ถือว่าคนไปมุงดูกันเยอะนะครับ เกมนี้ก็ทำ เก้าสิบเก้า ฮิตกันฮะ ค่อนค่อนข้างสนุกเลยผมว่านะ อืม ต่อไป เป็นเกมที่ต้องบอกว่าผมว่าภาคนี้มันสุดแล้วนะฮะ เกม King of Fighter เก้าสิบแปด นะฮะ ภาคนี้นี่เด็ดมากครับ ถือว่าสนุกสุดแล้วนะ ออกภาคต่อๆมาก็ไม่สนุกเท่าภาคนี้ผมว่านะ ก็ แต่ก่อนเนี่ยก็มีการแข่งขันนะครับ อยู่ที่ Imperial World ลาดพร้าวนะครับ ผมก็ไปลงสมัครกับเขาด้วยนะฮะ ก็ไปแข่งนะฮะ ใช้ ตัวคลาร์ก แล้วก็ โกโล่นะครับ แล้วก็มี อีกตัวเป็น ตัวลูกตุ้มนะฮะ อยู่ในทีมของคิมนะฮะ ก็ถือว่าเล่นไปรู้สึกว่าจะตกรอบสองนะครับ รอบมันมีหลายรอบนะฮะ แต่ว่าผมไม่ผ่านรอบสองนะครับ เจอเซียนโหยอันนั้นเขาเล่นเก่งจริงฮะ ก็ระลึกความหลังครับ คือจริงๆจะให้ผมซื้อตู้เกมทั้งหมดมาอยู่บ้านนี่ก็คงไม่ไหวนะฮะ ก็เอาเป็นว่า เราเล่นกับผ่านกับตัว เจ้า G ไอ จี พี ไอ Case เนี่ยนะฮะ ก็คือตัว Raspberry Pi นะครับ ลงโปรแกรมเอ่อ RetroFlag นะครับ ก็คือ เป็นโปรแกรม ที่เอาไว้สำหรับลงพวกเกมเรโทรทั้งหลายนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะ ตัวนี้ โอเค ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe นะครับ ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ มีหลากหลายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เกมอย่างเดียวนะฮะ ก็จะมีเป็น เรื่องของขนมนะครับ ขนมแถมของเล่นนะครับ มีเรื่องของ ดนตรีเกมนะครับ เป็นพวกการ์ตูนอะไรพวกนี้ฮะ ก็เพจผมก็จะ ประมาณนี้นะฮะ ขอบข่าย แต่ว่าก็ทำให้เราระลึกถึงความหลังนะครับ สมัยที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่นะครับผม เอาละครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ